สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาคุยเรื่องของวิตามินค่ะ เป็นวิตามินอีกตัวหนึ่งที่ว่ากันว่าคนไทยก็ขาดกันเยอะนะคะ วิตามินดีนั่นเอง มีความสำคัญอย่างไร รวมถึงในช่วงปีนี้เนี่ยมีคนพูดถึงวิตามินดีขึ้นมา เอ๊ะทำไมถึงพูดถึงคุยกันเลยดีกว่านะคะ กับทางด้านของแพทย์หญิงสร้อยเพชร วีระไวยทยะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านเวชศาสตร์ป้องกันและนารีวิทยา บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะถ้าพูดถึงวิตามินดีเราเคยเรียนตอนเด็กๆนะมีวิตามินหลายตัวหนึ่งในนั้นคือวิตามินดีนะทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมก่อนว่าวิตามินดีคืออะไรสำคัญยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ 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 คือจริงๆปัจจุบันเนี่ยคนสนใจเรื่องการดูแลสุขภาพ แล้วก็หันมากินวิตามินกันเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ตัวหนึ่งเลยที่เพชรว่าปีนี้เป็นปีที่คนพูดถึงเยอะมากคือวิตามินดี เพราะว่านอกจากช่วยเรื่องกระดูกแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
ปีนี้มันเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยวิตามินดีเนี่ยจริงๆร่างกายเราผลิตเองนะคะแต่ว่าต้องได้รับการกระตุ้นจาก
ฮะ ค่ะ
ยู วี บี ที่มาจากแสงแดดนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยวิตามินดีเนี่ยมันก็จะทำหลายหน้าที่หลักๆที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ หน้าที่แรกคือมันทำให้แคลเซียมเนี่ย
อืม
ดูดซึมเข้ากระดูกได้ดีขึ้น
อืม
เรื่องที่สองเลยคือเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะ
อ่ะ
วิตามินดีเนี่ยมันจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวบางชนิดให้ทำงานได้ดีขึ้น
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเม็ดเลือดขาวชนิดนี้ค่ะจะมีหน้าที่ในการต่อสู้เชื้อโรคนอกจากนั้นเลยเนี่ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันเซลล์มะเร็งหรือการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วยนะคะ
อ่า โอ้ ค่ะ
แต่อีกประโยชน์หนึ่งเลยนะคะ คือวิตามินดีเนี่ยช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของร่างกายนะคะ โดยเฉพาะพวกการเผาผลาญน้ำตาล
อืม ค่ะ
นะคะ เรื่องอินซูลิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิตามินดีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิตามินค่ะที่ช่วยเรื่องการควบคุมน้ำตาล
อืม
ความดัน แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจได้ด้วย
แต่ทีนี้วิตามินดีเนี่ยที่บอกว่าเราผลิตได้เอง
ค่ะ
ก็คือเราต้องไปโดนแดดเหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราอะคิดว่าเอ่อเราอยู่ในประเทศโซนร้อนอยู่แล้วเราน่าจะมีวิตามินดีเพียงพอนะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าต้องบอกว่าในประชากรประเทศไทยเนี่ยคนไทยขาดหรือพร่องวิตามินดีค่อนข้างสูงมากเพราะว่าอาจจะมากกว่า
อือฮึ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะคะ เพราะว่าเราอาจจะคิดว่าเราอยู่โซนร้อนอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ด้วยการทำงานด้วยการใช้ชีวิตเราเนี่ยกลัวแดดมากนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นการแต่งตัวค่ะอาจจะค่อนข้างมิดชิด
อืม
รวมทั้งการใช้พวกสารกันแดดครีมกันแดดจริงๆทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอ
อืม อ๋อ
นะคะ
ค่ะเอาแล้วอย่างนั้นถ้าเราจะอยากได้วิตามินดีเราควรจะไปเดินตากแดดหรือไปโดนแดดสักนานแค่ไหนหรือช่วงเวลาไหนถึงจะเหมาะยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ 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 จริงๆแนะนำว่าโดนแดดอ่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดดที่แรงเกินไปเนี่ย ยู วี เอ และ ยู วี บี จะค่อนข้างสูง เสร็จแล้วทีเนี้ยมันจะกลายเป็นทำลายผิวเรามากกว่านะคะ
อ๋อ
แดดอ่อนๆช่วงเช้าค่ะ สักประมาณวันละ สิบถึงสิบห้า นาที
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเราเนี่ยวิตามินดีไม่พอหรือเราขาดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆวิตามินดีต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ละลายในไขมันนะคะเพราะฉะนั้นวิตามินอะไรก็ตามที่ละลายในไขมันเนี่ยมันสะสมในร่างกายได้
อืม ค่ะ
เราจึงไม่ค่อยแนะนำให้ไปซื้อรับประทานเอง ดีที่สุดอะค่ะให้มาปรึกษาหมอหรือว่าแม้แต่ในการตรวจสุขภาพอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็สามารถเจาะเลือดดูระดับวิตามินดีได้เลยนะคะ
อืม
เราจะได้เสริมให้เหมาะกับร่างกายเรานะคะ
แต่มันไม่ได้มีอาการอะไรบ่งบอกโอ้โหว่าอันนี้ขาดวิตามินดีต้องไปเช็คอย่างเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ จริงๆ โดยทั่วไปวิตามินดีเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้มีอาการที่ชัดเจน ในภาวะปกติเนี่ยเราอาจจะมีภาวะขาดวิตามินดีซ่อนเร้นอยู่ก็ได้
อือฮึแล้วเวลาคุณหมอเติมให้คุณหมอเติมยังไงคะ
นะคะ ค่ะ จริงๆ เราต้องดูความขาดก่อนนะคะ ถ้าสมมุติระดับเนี่ยต่ำมากๆนะคะเราอาจจะแนะนำว่าช่วงแรกอาจจะต้องเสริม
อ่าฮะ อ๋อ
ในกลุ่มของตัววิตามินหรืออาหารเสริมนะคะ แต่ถ้าคนที่พร่องเล็กน้อยเนี่ย ปกติเลยแพทย์จะแนะนำให้ปรับกิจกรรม
อือหือ
คืออาจจะมีกิจกรรมโดนแดดออกกำลังกายเบาๆช่วงเช้าสักวันละ สิบถึงสิบห้า
อืม
นาทีนะคะ
ค่ะ
ในกลุ่มอาหารค่ะที่มีวิตามินดีค่อนข้างเยอะ
เนี่ย ค่ะ
มักจะเป็นกลุ่มปลาที่มีไขมันสูงนะคะ เช่นแซลมอน
อือหือ
ทูน่า
ค่ะ
ปลาทู ปลาซาดีนพวกไข่ต่างๆก็มีวิตามินดีอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมนี่คือเรื่องของวิตามินดีนะคะปีนี้มีกระแสเรื่องของโควิด สิบเก้า หลายคนต้องการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ลืมวิตามินดีไปเลยเป็นวิตามินง่ายๆ ไปเดินตากแดดตอนเช้าเช้าๆนะคะคุณหมอบอกสักสิบนาที
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่มั่นใจไปตรวจสุขภาพเช็คได้ วันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะเพิ่งเปิดมาฟังไม่ทันเลย ดูย้อนหลังได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Misterban ดอท คอม ค่ะ